ฆ่า ป้องกันตัว การป้องกันตัวคือ ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเราถูกต้องไหมวิถีชีวิตมันถูกปลูกฝังแบบนี้ในการฝึกมวยแต่ มวยไทยอาชีพ เมื่อเรารู้ว่าเราชนะ เราก็ไม่ทำเขามันคืออะไรครับ มันถูกปลูกฝังด้วยนะครับ สปิริตก็คือน้ำใจนักกีฬามันจะต่างกันนะครับ ฉะนั้นถามว่ามันต่างกันไหมมันจะต่างกันในเรื่องของท่าทางโบราณเนี่ยถ้าเราไม่อนุรักษ์ท่าทางมันก็จะหายไป เช่นปัจจุบันเราจะเห็นว่าบางท่าในมวยไทยอาชีพเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำ แล้ว บางคนก็ไม่รู้จักท่าด้วย สังเกตไหมว่าเวลามีฝรั่งหรือชาวต่างชาติที่ชาวไทยเนี่ยใช้ท่าใดท่าหนึ่งเช่นหักงวงอายาลาเขาก็ต้องมาสืบหาว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าหักงวงอายาลาเหรอเอ้าทำไมเป็นหักงวงอายาลาเขาก็มาอยากจะศึกษาศิลปะมวยไทยโบราณเพราะรากมันคือศิลปะมวยไทยโบราณมันใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก นัยยะหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องของมวยไทยโบราณ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจารย์แดนอาจจะ ทำคลิปอีก EP หนึ่งในการที่อธิบาย แล้วก็ สิ่งที่เรามีข้อมูลอยู่นะครับได้แชร์นะครับก็